ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ แถวบางปะอินนะครับ เป็นบ้านของคุณพี่นะครับที่มีความคิดหลังเกษียณนะครับ ก็อยากจะทำโคกหนองนาที่ตรงนี้นะครับกำลังเป็นหมู่บ้านล้อมรอบนะครับ แต่คุณพี่เขาก็คือมีความคิดหลังจากวัยเกษียณเนี่ยก็เลยอยากจะทำเป็นบ้านพักนะครับ ก็เลยทำเป็นออกมาในสไตล์โคกหนองนา หรือไม่ก็คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามทฤษฎีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็เลยทำการขุดบ่อเลี้ยงปลาพอขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของน้ำขาดออกซิเจนนะครับ หรือปัญหาปลานอกน้ำนะครับ ก็เลยได้ติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ในวันนี้นะครับครับกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานสะอาดนะครับ ติดตั้งทั่วประเทศครับ